หนึ่งที่นะคะที่คนส่วนใหญ่ชอบลืมจะบอกเลยว่าเป็นการโฆษณาที่ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าอยากรู้นะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ คนไทยส่วนใหญ่ใช้ ไลน์ นะคะ เราจะบอกว่าเยอะด้วยนะคะที่อ่าน ไลน์ ไทม์ไลน์นะคะ ไลน์ ไทม์ไลน์ ไทม์ไลน์นะคะ หลายๆคนเนี่ย มักจะปล่อยให้ว่างนะคะ ในการใช้ ไลน์ โอ เอ เนี่ยแล้วลูกค้าก็มีการเลื่อนฟีดขึ้นตลอดเวลา ดังนั้นแต่ถ้าเกิดคุณมี ไลน์ โอ เอ แล้วคุณมี ไลน์ ส่วนตัว คุณอย่าลืมใช้เทคนิคการแชร์ ไลน์ โอ เอ ของคุณนะคะ ไปที่ ไลน์ ส่วนตัวด้วยนะคะ คุณก็จะได้การโฆษณาไปแบบฟรีๆเลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าคนไทยอ่านไทม์ไลน์มากขึ้นนะคะ แล้วยิ่งถ้าเกิดสมมติว่าคุณทำการตลาดเกี่ยวกับผู้สูงอายุหรือคนที่สูงวัยหน่อยเนี่ย เขาก็จะชอบอ่านนะคะ เพราะว่าขนาดในไลน์ยังมีข่าวเลยนะคะ ดังนั้นจุดนี้นะคะเป็นจุดที่ค่าโฆษณาฟรีค่ะ อย่าลืมทำกันนะคะ